สำหรับวันนี้ก็จะขอทดทดทวนความรู้ตนเื่องมี้พรอได้พราว่าสอนไปสอนมาสอนมาสอนไปสอนไปถึงพระอนาคามีแต่ว่าบางเอิญบางท่านยังไม่ได้ปฐมฌานเลยตรงนี้นี่ก็ต้องขอทวนต้นเอาไว้เสมอเสมอ จะสอนเลยคือแค่ราษฎรผลประเด็๋ยอย่าลืมต้นสีอีก <c oughs> <c oughs> นี่ต้นที่เราจะต้องพึงนึกจำว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานเราทํากันเพื่ออะไรนี่ <c oughs> จงจําไว้ว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานเนี่ยเราทํากันเพื่อความดับไม่มีเชื้อนี่คอยทราบเจตนาไว้ด้วยการบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาก็ดี ในการประกาศตนเป็นบาสกุบบาสีการก็ดีจงรู้สึกตัวไว้เสมอว่าเราเข้ามาในเขตพระพุทธศาสนาเพื่อความหวังคือความดับไม่มีเชื้อตัวาดับไม่มีเชื้อหมายความว่า <c oughs> เราจะตัดรากเหง้าของกิเลสให้หมดไปเม่อชแต่โลคะความโลภหรือว่าราคะความรักอันนี้ตัวเดียวกัน โทสะความโกรธโมหะความหลงเป็นนวาราเก้าของวิเลธท้่สามรายการถ้าแยกกเปไปสีประการอันนี้เราจะทำลายให้หมดเชื้อไม่ต้องการให้เหลือเลยแม้แต่สิมิตเดียว <c oughs> แต่นั้นถ้าว่าอารมณ์จิตของเรายังติดเชื้อของวิเลยอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ ก็เชื่อว่าเป็นผู้ยังไม่เข้าถึงพระรัตนตรยัยหรือรว่าพระสวาหรือว่าพระพุทธศาสนานี่การปฏิบัติเพื่อความดักไม่มีเชื่อท่านทำยังไงนี่เราว่ากันึงสายสุขาวิปัสสโกง่ายดี <c oughs> นั่นก็คือก่อนที่จะภาวนาใดๆทั้งหมดให้ใช้อารมณ์คิดว่าจุดเึง ว่าเราจะไม่มีชันทะกับราคะทั้งสองประการนี้ในโลกนี้ทั้งหมดชันทะแปลว่าความพอใจพอใจในอัตภาพที่เราทรงอยู่ก็ดีพอใจในคนอื่นที่เราปรารถนาจะครองคู่ก็ดีพอใจในทรัพย์สินที่เราหามันได้โดยชอบธรรมก็ดี เพื่อพอใจในการเกิดมาใหม่ก็ดีอันนี้จะไม่มีสำหรับเราเราไม่ต้องการมันทั้งหมดและเมื่อเราไม่ต้องการร่างกายที่อย่างเดียวอย่างอื่นเราก็ไม่ต้องการด้วยเมื <c oughs> ่อทำไม่ต้องการในที่นี้มันหมายความว่าจะแนะนำให้ฆ่าตัวตายอันนี้ใช้ไม่ได้ให้มันเป็นความรู้สึกของเราโดยเฉพาะ เห็นว่าชาดีมิตรขาความเกิดเป็นทุกข์เชรามิตรขาความแก่เป็นทุกข์เพื่อนำมิตรขังความตายเป็นทุกข์โศกพิทีวะทุกขะมนัสสุภายญาติความเศร้าโศกเสียใจจากการพัดได้จากของรักของชอบใจเป็นทุกข์นี่ทุกข์มันมีที่ไหนอาศัยอะไรเป็นปัจจัยเกิดทุกข์ เพราะอาศัยที่เรามีร่างกายเป็นสำคัญถ้าเราไม่มีร่างกายเป็นขันห้าแล้วอย่างนี้จิตเราก็ไม่มีที่อาศัยสำหรับในมนุษย์สลกนี้นเมื่อจิตเราไม่มีที่อาศัยในมนุษย์สลกนี้แล้วจะทำยังไงอะไรมันจะเป็นทุกข์ก็หมดเรื่องของความทุกข์กันที่เราทุกข์ก็เพราะว่าทุกข์เราเกาะขันห้าเลยสำคัญ มีชันทะคือความพอใจความรักในขันห้าคือร่างกายแต่วความรักความพอใจในร่างกายไม่มีมันจะมีอะไรบ้างที่เป็นทุกข์ชราเป็นทุกขา์าความแก่เป็นทุกข์ในเมื่อเราไม่มีร่างกายแล้วมันจะทุกข์ได้อย่างไงพระเจาละมัแก่เมื่อนำวิทุกขังความตายเป็นทุกข์ในเมื่อเราไม่มีร่างกายแล้วก็จะอ,อะไรมาตายกัน โฉกะวิเทวปทุกตมณัส,สุบายายเรามีความเศร้าโศกเสียใจเพราะพับพระจัตติของที่เราชอบเรารักเรารักเราชอบใจเมื่อเมื่อเราไม่มีร่างกายแล้วเราจะมาน,นั่งเกิดความรักความชอบใจในอะไรทั้งหมดไม่มีร่างกายเรารักบ้านอย่างนี้เลยเรารักไรน,หนาสาโรืีรักงานในาตำแหน่งหน้า,หนหนา,นาที่ดิ รักความมั่งมีสีสุขรักเครื่องบรรดาบรักเพื่อนรักโงรักพี่รักน้องจเจ้าแล้วอะไรที่ไหนมารักเพราะมันไม่มีจะรักในเมื่อมันไม่มีจะรักสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นจะสลายไปในขนาดไหนก็ตามในเมื่อรารมณ์จิตรเราไว้เกาะความทุกข์มันก็ไม่เกิดนี่เป็นอันว่าความทุกข์จะมีได้เพราะอาศัยขันห้าเป็นสําคัญ เราก็ตักความพอใจในขันห้าเสียที่เจรนาขันห้าว่ามันเป็นโทษตามความเป็นจริงไม่ใช่จะมานั่งกระถึงเห็นว่ามันเป็นโทษ <c oughs> ขันห้าเป็นโทษตรงไหนเรามีขันห้าคือร่างกายที่การงานทุกอย่างที่เราทําความเหนื่อยยากทุกอย่างที่ปรากฏ แล้วความไม่สบายกายไม่สบายใจกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจปรากฏแล้วความเหนื่อยยากใจการบริหารเรื่องร่างกายปรากฏ <c oughs> นี่มันเราทําเพื่ออะไรกันเราก็ทําเพื่อขันห้าคือร่างกายเท่านั้นนี่เมื่อเราทําเพื่อขันห้าคือร่างกายก็แสดงว่าร่างกายมันเป็นเหตุให้เราท,ทํากิจการงานอย่างนั้น นี่แค่เราไม่มีร่างกายสิเรื่องที่เราจะซื้อเสื้อซื้อเก่งซื้อผนวกซื้อบะหมไม่ใช่กับร่างกายมันจะมีไหมในเมื่อเราไม่มีร่างกายแบบนี้แต่คืนซื้อมาแบบนั้นแล้วก็เห็นจะสติไม่ดีมีการแสวงหาอาหารมาเพื่อบริโรพกร่างกายในเมื่อเราไม่ด่างกายมันจะต้องหาอาหารมาไหม ถ้าเราหามาก็น่ากลัวจะต้องไปอยู่ปากของสารก็ในเมื่อมันไม่มีร่างกายจะกินนี่การป่วยไข้ไม่สมบายทุกคนไเพิจารณาเรื่องการป่วยไขย้ต้องเสียเงนินค่าย,ยาเราเสียเงินค่าหมอต้องเสีย,ยเวลาการงาน <c oughs> ไอ้นี่เพราะอะไรไม่ใช่เพราะร่างกายถ้าเราไม่มีร่างกายเราจะมีการป่วยไข้ไม่สมบายไหม มันก็ไม่มีเอราีไม่เมื่อความตายจะมาถึงเราทุกข์เพราะความตายไม่เมื่อเราม,มีร่างกายจะตายแล้วเอาอะไรมาตายกันความทุกข์หตุนี้มันก็ไม่มีการองพภัณผ้าจรของรักของชอบใจนีที่เรามีอย่างนั้นได้เพราะเรามีร่างกายถ้าเราไม่มีร่างกายเสร็จแล้วอาการพัณผ้าจรของรักของชอบใจมันจะมีไหมมันก็ไม่มี เป็นอันว่าร่างกายนี้เป็นดินแดนนำมาสู่ความทุกข์ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยแห่งความสุขเมื่อร่างกายมันเป็นศัตรูร้ายสร้างให้เรามีความทุกข์เราคือจิตที่เข้ามาอาศัยอยู่ในร่างกายมันแทางเราให้มีความทุกข์อย่างนี้เราจะมีความพอใจในมันอยู่หรือไปอยู่ทีอะไร เรามีความพอใจในมันเราก็งงทิ่มทีเหมือนกับประกายคบโจรไว้ในบังโจรทําทลายล้างความสงบสุขทุกอย่างทําลายลย้างทรัพย์สินทุกอย่างแล้วเราจะมันนั่งรักโจรนั่งปรารถนาในโจรมีความอะไรในโจรให้มันล้างมันขันเราอย่างนี้ชื่อว่าไปเป็นความสุขและความทุกข์เรา,าก็จะเห็นว่ามันเป็นความทุกข์ข้อนี้มีประมาณชั้นใด ร่างกายก็ถือว่าเป็นโจรร้ายสำหรับใจเราเหมือนกัน <c oughs> มันเพิ่มความสุขของจิตมันบังคับให้จิตเราต้องการโน่นต้องการนี่ต้องการนั่นมาเปิดเผยร่างกายเป็นอะไรองค์สมเด็จพระจอมใจแต่ว่าถ้าเราต้องการความดับไม่มีเชื้อแล้วก็ตัดชั้นทะความพอใจในร่างกายที่อย่างเดียวร่างกายนี้จะไม่มีสําหรับเราอีก ชาตินี้มันมีขึ้นมันก็ไม่ใช่เราไม่ไม่ใช่ของเรามันเป็นของเกิดขึ้นตามธรรมชาติของกิเลสตัณหาควาทันและกสนธกรรมสร้างขึ้นมาเป็นกรงดักล่อเหยื่อตัวสําคัญคือจิตของเราไอ้จิตของเรางโง่สายโง่ก่อนที่จะมาเกิดถ้าเป็นเทวดาและเป็นพรหมหรือว่าเป็นอะไรก็ตามมันมีสภาวะมองเห็นไร่มองเห็นโลกได้ ก็รู้แล้วว่าโลกมีคนที่เกิดมาเด็กแต่ความเป็นเด็กมันก็ลําบากเขาช่วยตัวเองไม่ได้ต้องให้ผู้อื่นเขาช่วยเมื่อ <c oughs> ทุกเวทนาไม่เกิดขึ้นกว่าเราจะช่วยได้กว่าเขาจะมาช่วยเราก็าแสนเจรกรรมเป็นเด็กต้องร้องเสียก่อนเขาจึงจะรู้ว่าหิวต้องร้องเสียก่อนไม่มีอาการอย่างอื่นจะมาเขาจึงจะรู้ว่าป่วยไข้ไม่สบาย นี่เป็นเด็กมันก็ทุกเรามองเห็นได้เป็นเทวดาแล้วมแล้วเป็นเปรตเราก,ก็เห็นคนได้เมื่อเกิดขึ้นมาทั้งความเป็นเด็กใหญ่ก็ยุ่งพฤดกิจการงานของบ้านจะต้องทํายุ่งในการศึกษาเพื่อปรารถนาจะได้มาซสียอาชีพเมื่อเป็นเด็กโตขึ้นไปพ้นจากการศึกษาก็ยุ่งในการประกอบอาชีพหาเรียงชีวิต หาเรื่องครอบครอวหาเรื่องบทเรื่องพัญญาเรื่องสที่ดาทิดาสามีมันเต็มไปด้วยความเหนเ็ดเหน,นื่อยแล้วก็ในลุยสุดก็าตายเรามองเห็นก็อยู่เสมอแต่เส้นดางจิตของเรามันชั่วทั้งที่เห็นคนอื่นเขาสแสดงภาพในปรากฏเราก็ยังจะเกิดอยากมาเกิดเป็นมนุษย์นีเพ็นอันว่าจิตเดินของเรามันชั่วมาก มันเชื่อกิเลสตัณหากว่าทานและก,กุสลนกรรมเวลานี้เรามาเจอคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าที่เราเรียกคำว่าแว่นวิชาใหม่เขาแว่นวิชาใหม่นี่หมายความว่าไอ้ใหม่นี่มันแปวลว่าสาเร็จมันมีความเห็นสาเร็จเกิดขึ้นได้ด้วยนาาของวิชาคือความรู้ พิชาไม่ใช่ความโง่พิชาคือความเฉลาดวถึความรู้รู้จริงเห็นจริงทุกอย่างความจริงปรากฏนามีทุกอย่างที่เราไม่รู้จักจําถ้าเราไม่รู้จักจําตรงนี้สแสด้ว,ว่นมัวไปะะแล้วเราหยิบแว่นผิดประหยัดไปหยิบไปแว่นสีดำเราไม่มองอะไรไม่เห็นแว่นสีดำก็คือกิเลสตัณหาปาทานแนละกุศลกรรม ที่เราพบกับมันแมอว่าวิชาไม่จริงๆก็ได้ไตรลักษณ์ในยานคือมีความเข้าใจในคำว่าอินอนิจังคือโรคนี้หาความเที่ยงไม่ได้ทุกสิ่งทุกอย่างขอในโลกไม่มีอะไรเที่ยงโลกนี้เต็มเลยความทุกข์ถ้าเราไปยึดไปถือมันมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์แล้วก็ทำให้เราเกิดความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ถ้าเราม่ีความลำบากในการประกอบกิจการงานไม่มีอะไรจะดีนี่ถ้าหากว่าเราใช้วัานวิชาใหม่ก็ได้แต่ตรลักษณยาณรู้จักว่าโลกเวนอนิจังหาความเที่ยงไม่ได้โลกเป็นทุกขงังคื่อเต็มไปด้วยความทุกข์โลกแหวนัตตานะั่นเม่อเราคิดว่าเราจะอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยแต่ความจริงไม่ใช่ล้วก็ต้องตายดไปจากมัน นี่ทพิ่บอกว่าให้ตัดชั้นแทะความใจในโลกีวิสัยเสียแล้วก็ตัดราคะที่ในตาของเรามันลวงว่าเริ่นก็สวยนี่ก็งามนั่นก็มั่นคงนี่ก็แข็งแรงมันมีอะไรสวยจริงๆบ้างถ้าสวยจริงมันต้องสวยตลอดกาลตลอดสมัยไม่มีการสุดส่งแี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสมบัติของโลกมันเต็มในความสุดส่งแล้วมันจะสวยได้ยังไง ที่กำลังใจที่เห็นว่าสวยเราะกำลังใจที่เต็มด้วยความโง่้าเป็นอันว่าวเราก็เลิกกันเสียเลิกคบความโง่กันเสียดีตั้งใจไว้ด้วยดีว่าเราเข้ามาในเขตของศาสนาแล้วต้องการความดับไม่มีเชื้อดับความรักโดยเดินหน้าของกิเลสดับดับความโลภที่อยากร่้ำโดยเดยอนหน้าของกิเลส ดับความดับความโกรธที่เป็นกิเลสเป็นปัใจจัยให้เราร้อนดับความหลงเห็นว่าของมันเป็นจริงตามนั้นแต่แลาว,ว่ามันไม่จริงฝือนอารมณ์เกิดแก่เจ็บตายเป็นของจริงแต่เราทุกวันเราไม่ยักนึกถึงตัวเราว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนี่จัดว่าเป็นความโง่อันตรธานท่เราทั้งโลกทั้งบอด โม้ด้วยไม่ใช่ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาด้วยบอกมันมองไม่เห็นเราก็เลิกไปตั้งต้นชีวิตกันเสียใหม่ว่าก,การเกิดที่ไม่มีความสุขเกิดแล้วคนแล้วันไปแต่ย่อาใจเข้าไปยึดถือว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นพวกเราเราปัดฉันทะในร่างกายคือความพอใจในร่างกายเสีย รับราคะที่ร่างกายของเรามันแข็งแรงสมาตรสวยสดสวงามสดสงดีเลิกคิดกันเพราะร่างกายนี้มันไม่มีการทรงตัวนี่เป็นมาทวนความรู้เดิมกันเราว่าการบวชเข้ามาในพุทธศาสนาได้เข้าเขตพระศาสนาในเข้าศึกษากันแบบนี้ศึกษาเพื่อความดับไม่มีเชื้อ ดับตรงไหนดับตามตรงความพอใจหรือความรักใคร่เห็นว่าร่างกายสวยนั่นเองยดยอดเธอเราไม่โหงร่างกายที่อย่างเดียวร่างกายมันจะป่วยก็เชิญป่วยมันเป็นของธรรมดาร่างกายมันจะแก่ก็เชิญมันแก่เพราะมันเป็นของธรรมดาร่างกายมันจะตายก็เชิญมันตายเพราะเป็นของธรรมดา จิตใจยอมรับตับถือธรรมดาอย่างนี้แล้วก็ไม่จิตก็ไม่น้อมข้าไปนี่มันตัดร่างกายเสียได้แล้วความรักกินเนื่อไปเลกิเลสมันจะมีจากทางไหนมันไม่มีไม่ได้ด้วยความอยากแรมรวยจะได้ของกิเลสมันจะมาจากทางไหนก็โคยไปที่ไหนกัน พ่อูเท่าไรตายแล้วก็ไปไม่ได้มันเป็นเรื่องทวงใจีิทวงความดี <c oughs> นี่ความปวดความเบตตาเนี่ยบางคนเองนี่ก็ทําให้เราไม่ชอบใจมันก็ไม่มีก็ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาคนเราเกิดมามีจริยาไม่เสมอกันหยาบบ้างละเอียดบ้างคนหยาบหยาบมันก็พูดชั่วคิดชั่วทําชั่วอยู่ตลอดเวลาเรม่วงไม่างจะทรงยส่งอย่างนี้เคราะห์เก่งผ้ากาสาวัต ผ้ากาสาวพัดไม่สามารถจะจํากัดความชั่วของบุคคลที่สครองผ้ากาสาวพัดให้ลดตัวลงได้อารมณ์ที่เห็นว่าตนเองเขาเร็วถ้าหนิติเตียนชาวบ้านชาวเมืองว่าคนนั้นเร็วคนนีนเ้เร็วนั่นแสดงว่าเราเนี่ยมันแสนจันเร็วถ้าเราไม่เลวแล้วเราจะเห็นใครคนอื่นเร็วได้ยังไง ถ้าเราไม่เลยมีจิตอจิตวางในคันห้าสนได้เขาถือว่านั่นเรื่องธรรมดามันเป็นไปตามสภาพฎกองกรรมนี่เป็นอนุสาวรถ้าเราตัดคันห้าในอย่างเดียวความรักในเพศความโลภความเกิดความหลงมันก็หมดไปเมื่อความรักความโลภความเกิดความหลงหมดไปใจเราจะเข้าถึงไหนใจแล้วก็หมดเชื่อทุกความทุก เหตุที่เกิดทุกข์มีสี่อย่างถ้ามีสามแลเยขออีก่เป็นสี่ทุกข์เพราะความรักปิยโตชาญเตโสโกปิยโตชาญติขยะท่านบอกว่าความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักเป็นทุกข์ภัยอันตรายที่จะเกิดกับเราได้เพราะอาศัยความรักเมื่อของที่เรารักถูกทำลายของที่เราเรารักถูกแบ่งแกล้งเราก็ต้องเข้าป้องกันอันตรายมันก็เกิด นี่เป็นอันว่าเราวางขันห้าเส้นได้แล้วหมดไอ้จิตที่จะรักมันก็ไม่มีจิตที่จ,จะโลภมันก็ไม่มีจิตที่จะโรกรธมันก็ไม่มีจิตที่จะหลงมันก็ไม่มีเมื่อม,มันไม่มีทั้งหมดใจก็มีอารมณ์ว่างค้ามว่างในที่นี้ว่างจากกิลเลสตัณหาป่าทานอานรกหสุนธรรมว่างจากความรักในเพศว่างจากความโลภว่างจากความโกรธว่างจากความหลง น,นี่เมื่อมันอารมณ์ว่างจากอารมณ์โคงความชั่วจิตก็เกาะอยู่ในได้ความดีมันก็อยู่ในความชุ่มชื่นปีติอยู่ในความบริสุทธิ์ของจิตทําได้อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรทรงตรัสว่าท่านนั้นหลาย็นผพ้เข้าถึงความดับไม่มีเชื้อของจิตแล้วร่างกายมันจยนเหลือเราก็ไม่ถือว่ามันเป็นสําคัญแต่เรารูว่าอายมันพังมาหลยก็เชิญ อยากจะยไข่มาอะไรก็เชิญเจ๊แก่มอะไรก็เชิญมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าการไข่ควนแบบนี้เป็นได้ของท่านสุขาวิบัสสโกไม่ว่าอันดับไหนเป็วิโชชลวิญโยปฏิสัมพิทรประตูเขาก็ทำกันเหมือนกันแต่พวกนั้นเวลาจะทำใช้อารมณ์ชายเข้าที่ที่สุดทอยหลังออกมาตั้งอยู่ในรลวงโอปจารสมาธิแล้วก็ไข่ทวนปัญญามันเกิด พอจิตจะสร้างก็วิ่งเราหาสมาธิใหม่สําหรับสายสุขาวิปัสโคั้นพยายามคิดใคร่ควรใช้ปัญญาเป็นบุเรจาริกคำว่าบุรเรจาริกรคือใช้ปัญญาเป็นเรื่องหน้าเอาปัญญาเป็นตัวนาํานี่เรียกวอมาสมาธิทีมีความเห็นชอบนําคิดไปพิจารณาไปรวบรวมกำลงังใจไป ในที่สุดใจพวกเราถ้า,ขาเข้าถึงในเขตปฐมฌานก็ม,นมันจะเป็นชานขึ้นมาเองในตอนนั้นความเป็นพระอะริยเจ้าในขั้นโัสนาสิทธาคานคาคารหันจะปรากฏมีได้พระบรมดาถุพุทธบริษัทธงหลายวันเวลาการเวลาผ่านไปแต่เขาเป็นอีกนิดหนึ่งยามว่างๆยามนับลมห้ใจหรือกำหนดรู้ลมหาใจ ถ้าจิตมันมีความสุขจิตจะได้มีาการทรงตัวือเป็นสมาธิเมื่อเราจับลมท้ใจเขาออกได้ใช้คาภาวนานด้วยก็ได้พอใจสบายลอยใจให้มีรมณ์ความสุขแล้วก็วางคาภาวนานเสียหันเข้ามาพิจารณาเพื่อความดับไม่มีเชื้อต่อไปถ้าทําสลับกันมาสลับกันไปอย่างนี้อารมณ์ชั่วในจิตไม่ชามันก็หมดไป เป็นว่าเราทั้งหลายเข้าทึงจุดที่เราพระพุทธเจ้าต้องการคือความดับไม่มีเชื่อของกิเลสแล้วต่อที่นี้ไปพระบรรดาท่านพระธบริสัท้าหลายพายันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลงไม่ใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาทามาเพืายาสาย่งกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา